ไอ้เอ็ก ไอ้บ้านเนี่ย
อืม
คือมันต้อง on ใช่ป่ะ
ไอ้เดิร์ก ไอ้เดิร์กอยู่ไหนอะไอ้เดิร์ก
หมายถึงบ้าน
บ้าน JK อะตอนเนี้ยเอาถอดแหวนออกหมดเลยอะ
ก็ ถ้ารายชื่อไม่ถึง10 คนก็โดนตัดยุบแก๊ง
แล้วถ้าถึงแต่ไม่ on อะ
อะไรนะ
ถ้าถึงแต่ไม่ on อะ
ไม่เป็นไรไม่มี story นี่แต่ถ้ามี story อะเป็น
โอเค อยู่ถึง มีดูไว้อยู่ตี
โอเค ลุงพูดอย่างนี้ผมก็ชื่นใจ นึกว่าจะนอนวัดไปละ
เออแล้ว Diamond Head อ่ะ
อะไรนะ
แล้ว Diamond Head อ่ะ
แล้วไม่ทำไม
ถือว่ามีไหม
อะไรนะ
ถือว่ามีไหม story อ่ะ Diamond Head อ่ะ
มีเขามี story ค้างอยู่
งั้นรอมันกลับมาแล้วกันเดี๋ยวกูจะรวม
30 40 ล้านแล้วมั้ง
ไม่ถ้ามันกลับมาเดี๋ยวกูรวมแล้วกัน ก็คงกลับมาแล้วเป็นเหมือนเดิมอะได้ปะเดี๋ยวกูจ่ายค่าแหวนเอง
คือยังไงนะ
ก็ตอนนี้มันไม่อยู่อ่ะมึงให้กูรอทำอะไรอ่ะ
อ๋อหมายถึง story เหรอ
ใช่เพราะว่ากูให้โอกาสพวกนั้นไปทางนู้นไง แล้วกูก็รับที่นี่แทนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อให้มันเพื่อแก๊งอื่นไม่ตีมันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายแล้วพวกกูก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ปะจนกว่า story จะจบแล้วพวกนั้นมันไม่อยู่อ่ะ
ก็โดน breaking story ไงแล้วก็ บินหมดเลย
ไม่ใช่แล้วไม่แล้วกูอ่ะไม่หมายถึงแล้วกูเนี่ยกูไม่ได้อยากให้ใครบินหมายถึงกูไปทำอะไรได้ไหมจนกว่าพวกนั้นจะกลับมาอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า
ไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึง
หมายถึงถอดชุดแก๊งอะเหรอ
ทำอย่างอื่นไง เออเออ
อ๋อหมายถึงปลด limit ปลดสูตรอะเหรอ
เพราะว่ามันติด story กับพวกนั้นไง ใกล้พวกนั้นไปวอตได้ไง นึกภาพออกไหม
รู้ดิว่าเจจานไว้ยังไงอะ
ไม่รู้ว่าเอางี้แล้วกันถ้าพวกนั้นแจ้งใบกูก็พร้อมที่จะโดนใบแล้วกันก็ได้นะ ได้ปะถ้าอย่างเงี้ย
ได้งั้นนะ
ใช่เหรอมันง่ายมันดูแบบ ถ้าอย่างนี้ถ้าใครแก๊งไหนมีเรื่องกันอีกก็ทำแบบนี้ได้อะดิมันไม่มีแบบบรรทัดฐานเลยเหรอมาตรฐานอะ
ก็มาตรฐานพวกนั้นโดนแบนมึงเจ้ามาล่ะไอ้เหี้ย
เอาเอาไม่คือเอาจริงเอาจริงๆอ่ะคือพวกนั้นน่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบในกรณีก็มีแบบในช่วงแบบถ้าคุยกันตกลงกันได้แล้วก็จะเป็นลดหย่อนให้อะไรอย่างงี้ไง
ไม่แต่
ไม่ใช่มาตรฐานแบบนั้น
ถ้าคุยกัน อันเนี้ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วไปคุยกันเองอ่ะมันไม่ผิดอยู่แล้ว
เออไม่คุยกันเองแล้วไงถ้าเคลียร์กันแล้ว
ถ้าไปคุยกับฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นบอกอ่ะไม่ใส่สูท แต่มี story ค้างอยู่เจอตีเหมือนเดิมก็ไม่มีปัญหา
เออ
ก็ขอต้องไปคุยฝั่งนู้น
ถ้า ทำอย่างนี้เออถ้าทำอย่างนี้โอเคได้ไอบอลไม่มีปัญหาหรอก
แต่ฝั่งเขาก็ยังติด story เหมือนเดิม ติดหนี้ติดหนี้สินเหมือนเดิม
เออใช่ก็ติด เออเพราะเขาไม่อยู่
แล้วยกหนี้แล้วยกหนี้ให้พวกนั้นได้ปะ ถ้าแบบกูไอ้เนี่ย
ก็ต้องจบ story กับเขาอะ
ถ้าจบแล้วไม่ถ้าจบแล้วสมมติอ่ะกูจบแล้วไล่พวกอินเวดหรือว่าดีจีจะต่ออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ดิแสดงว่าพวกนั้นหนีประเทศสุดท้ายพวกนั้นก็โดนแบนดิ
ก็มีส่วนเป็นไปได้สูงถ้าเขาจะเล่นต่อแล้วเขาไม่ได้เล่น
อ่า งั้น ใช่ก็มันก็เป็นแบบนั้นไงแต่ถ้าพวกกูค้างไว้อ่ะ
ใช่ใช่เขาก็โดนเทียร์วันละ2 ล้านเรื่อยๆไง
อ่า
ไม่เป็นไรแค่40 ล้านแล้ว30 กว่าล้านแล้วแค่นี้เอง เดือนละ60 ล้านเอง
ไม่สุดท้ายแล้วพวกกูโดนแบบนั้นเหรอ
ลุงครับ
ไม่เต๋ย
ขอบคุณนะครับ
เออ ไปเถอะมึงอ่ะ
เดี๋ยว
เออไอ้ยี่กูรู้แล้วไป
แป๊บนึงดีขอพูดก่อนดี
เออกูรู้แล้วมึงพูดที่อะไรไปมึงอ่ะ
อ้าว ถึงต่อลุงจะเห็นไม่เห็นน่ะแต่ผมพูดเลย
เออไอ้เหี้ยเออไป
เออกูรู้แล้วไป
อ้าว
ไปเถอะไปไปไหนก็ไป
แล้วจะรู้ได้ยังไงอะไม่ได้บอกเลย
ก็กูรู้แล้วไป
ดูไปดูดูมาแล้วไปเถอะไปไหนก็ไป
ไม่สุดท้าย เนี่ยกูอ่ะจะโดนอะไรบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ ไม่โดน
คือตอนนี้นะที่ที่โดนอย่างเดียวคือ
เล้าไม่เล้าไม่เล้าพี่
แค่เรื่องสูตรอย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าคุยทางนู้นแล้วทางนู้นตกลงว่าเอออ่ะ ยอมถอดสูตรให้ถอดสูตรก็จบก็ไม่มีปัญหา
อ่า
อืมก็แค่เนี้ย
อ่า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  ไม่แล้วมันมีวิธีไหนให้ไอ้พวกนั้นมันไม่โดนเก็บรายวันวันละ2 ล้านแบบเนี้ยมีปะ
ก็หนึ่ง JK จบ story ใช่ไหม อ่าอันเนี้ยนี่จะถูกชะงักไว้
อ่าถ้ากูจบแล้วก็สมมุติถ้ากูจบอ่ะไอ้พวกดีจีจะเล่นต่ออย่างเงี้ยพวกนั้นมันก็โดนแบนดิ
เอามันก็จะโดนคนที่มันเล่นได้ไงคนที่อยู่ไง
ยังไงวะ
เอาบางคนมันยังอยู่อยู่เลยไดมอนด์เฮดอ่ะ
คนไม่คนที่อยู่อ่ะเขาไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้วเขาออกแก๊งไปแล้ว
ไม่คนในแก๊งก็มามีเล่นเต็มเลย
เหรอกี่คนอ่ะ
ใช่เข้ามาวนวนป้วนเปี้ยนเต็มไปหมดเลย ถอดชุดยังมีเลยยังโดนไปเหลืองไปต้องสองคนแล้ว ถอดชุดอยู่เลเบลน่ะพอเช็คบัตรในตัวไดมอนด์เฮดหลาเลย
เออ เออ แต่ละคนเนาะไอ้อ่ะ
พอบอกว่าให้ไปใส่ชุดแก๊งมันก็รีบกลับเข้าบ้านไปใส่นั่นแหละ
อ่า
ก็คือถ้าอยากยุติก็นั่นแหละมีวิธีเดียวก็คือจบ story กับไดมอนด์เฮด แล้วนี่ทุกอย่างก็คือว่ารอเขาจ่ายค่าบ้านมาแล้วก็ยึดตามนั้น
อ่า อ่าตอนนี้เขาโดนไปเท่าไหร่แล้ว
เพราะว่าบ้านเขาขายให้แก๊งอื่นไปแล้ว เดี๋ยวสิ้นประมาณวันที่15มั้ง
ไม่สุดท้ายแล้วพวกที่อยู่อ่ะ
40ล้าน
ก็ไม่โดนใบแต่ว่าพวกไม่อยู่อ่ะก็จะโดนถูกต้องไหม
ไอ้พวกที่อยู่แล้วถอดชุดแล้วอ่ะไม่โดน งงมะงงไหม
งงว่ะ งงว่ะ งงอ่ะ ถ้ายกตัวอย่างอ่ะพวกไอบอลอ่ะพวกไอบอลอ่ะ
ก็เอาพูดง่ายๆคนที่มีในรายชื่อทะเบียนแก๊งทั้งหมดโดนหมด
อืม
แค่นั้น
โดนใบ
โอนใช่ถ้าแบบว่าถ้าจบแล้ว
ต้องเข้ามาต่อสมมติอ่ะสมมติถ้ากูจบแล้ว
อะไรเงี้ย
อ่ะ แต่พวกที่มีรายชื่อต้อง
ใช่ ถ้าดีจีจะไปเล่นต่อดีจีตามหาตัวไม่เจอ
ต้อง ถ้าเกินเวลาปะ
ใช่ถ้าเกินเวลา3 วันถ้าเขาไม่เข้ามาเล่นก็เป็นเหมือนเดิมครับตักเตือนแล้วก็หนี้สินเหมือนเดิม จนโดนใบอ่ะ
อ่าอ่า
ก็คือจบไปก็มีโอกาส50-50ที่แก๊งอื่นเขาไม่ตีต่อ
อ่า
ถ้าเขาเข้าใจเขาก็ปล่อยก็คือจบทุกอย่าง
อ่า
แต่เขาแบบว่าอ่ะมันเป็น story ที่ฝั่งนู้นอ่ะเขาเปิดฝั่งนู้นไปแล้วแต่บางทีเปิดแก๊งอื่นไปแล้ว
อ่า
แล้วแบบยังไม่ได้ล้างแค้นแล้วหนีไปอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
อ่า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 
มันก็มี อีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เขา เข้าข่าย breaking story แล้วก็โดนจนได้อะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค แต่ของกูจะโดนไหมเรื่องถอดสูตรอะ
ต้องไปคุยอ่ะฝั่งนั้นเองอ่ะ
ฝั่งนั้นน่าจะไม่มีหาแล้วตินะ
ถ้าเราถอดสูตร
ไม่มี
ถ้าเราถอดสูตร
ไอบอลไม่มีปัญหาเลย
แล้วเขาเขาแจ้งทั้งแก๊งก็โดนทั้งแก๊งอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวเขาแจ้งมาก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี เออไม่มีหรอกมันไม่กล้าแจ้งหรอก
อ่าโอเคโอเค
ใช่ไม่มีอ่ะไม่มีนะโอกาสต่อไปอ่ะ แดงก็ไปเลยนะ
ไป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 
เออเออ
เอาจริงนะถ้าให้แนะนำพี่จอร์จอย่างหนึ่งนะพี่มาร์กอย่างหนึ่งนะคือ ต้องแบบว่า ของเราเองเลยอ่ะของที่ทุกคนเองเลยอ่ะ ไม่ใช่ใต้ร่มเงาอ่ะ
อืม อืม
get feel ป่ะ
เอาง่ายๆพี่จอยผมว่ามันมีอยู่แล้วคนหมั่นคนจองกฐินอยู่อ่ะ
ด้วยขาตัวเองเลยอ่ะ
รออะไรอ่ะ
ตรงละ
มีอยู่แล้ว
แต่มันจะไปเอาลงว่าเราก็อยู่กันทุกคนเนี่ย
ก็เอามันดิกลัวเหี้ยอะไร
ทำฟาร์มอยู่ยังไม่รู้เลยจะเป็นแหนมเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่แต่พวกเราก็ต้อง stick กันไว้อ่ะ
ใช่ใช่
แล้วแต่ทุกคนอ่ะไม่ได้บีบบังคับ
โกโกวา
ไอ้เหี้ยจีหิวธงกูจำได้วันนี้
อืมอืมจริง
เหี้ยจีคอตกอีกแล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์บอสจีกูตอบ
ไอ้เหี้ย
ง่วงมันหลับ
หลับไปดิไอ้เหี้ยทำงานหนัก
ผมคิดถึงเพลงอ่ะไอโอทาวโลเลยอ่ะพี่จีแต่งตัว
ว่าไทยบ้านนะดิ
<laughs>
อ้าวเงียบเลยเหรอ เงียบไหมเนี่ย
ผมทำแก๊งอะพี่ เพราะว่า ตอนผมมาผมก็มีแก๊งอยู่อะ แหละผมทำแก๊ง
พี่จอร์จคืนนี้ก็คิดเลยก็ได้พี่ว่าแบบ
คนที่ทำแก๊งไม่ได้สิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาอยู่กูอีกแล้วนะ
ไอเนิร์กกูบอกให้นะ
ว่ามี
ด้วยความเป็นพี่มึงนะกูอยากให้มึงช่วยคนในนี้มากกว่านะ
ก็ช่วยอย่างนี้ไง
ไม่ใช่ว่ามึงกลับไปอยู่ของมึงดิแบบว่ามึงไม่ผูกพันกับคนเหล่านี้เลยไง
อะไรนะพี่
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
พี่ใครนะ
พี่กอดไง
โอ้โห
แล้วก็จะถามทุกคนพี่จงพี่จอจะทำแก๊งก็จะไปอยู่ด้วยนี่ไง
304
อะไรนะ
ก็เมื่อกี้มึงยกมือบอกว่ามึงจะกลับแก๊ง
ไม่ทำกับเมื่อก่อนมันเคยอยู่แก๊งไงก็เลยแบบ
ไปนอนก่อนก็ได้ไปนอนก่อน
เยสมึงไปเอาจากไหนเนี่ย
ก็
ผูกพันหมดเลย
พยายาม
ขโมยขโมย
ไม่ใช่
นิสัยขโมยไงไอ้เป็ด
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็ถือว่าแบบ แล้วอันนี้คือเขา
ก็ได้
อันนี้คือมาทำอะไรกันนะ
ไอ้เฮียที่แป้งโตแล้วแป้งแอคขึ้น
ลุงไล่ออกจากแก๊งหมดเลยทุกคน
ถามว่าทำแก๊งทำได้ไหมทำได้เว้ยแต่สิ่งที่อยากให้ทำคือทำไงก็ได้ให้กลับ
อะไรนะ ใช่ถอดหมดแล้วทุกคน
เอาใช่ปะ
ถูกพี่
หน้าเวทีไปเรียกเลย
ครอบครัวใหญ่
มึง
เอ้ยแต่เอาจริงๆกูก็ลากมึงมาด้วยแหละไอ้เนิร์กถ้ามึงอยากกลับไปอยู่กับเพื่อนมึงก็ได้นะแล้วแต่กูไม่ได้ห้าม แต่ถ้ากูด้วยความแบบเป็นกูเป็นพี่มึงอ่ะกูก็อยากให้มึงช่วยพวกเขาอ่ะ
แม่มึงจะลากมันกลับมายังไงอ่ะ
ทำน้อง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้นะลุง
มึงบอกมันจะลากมันกลับมาคือลากแบบไหนอ่ะ
อะไรนะ ลากอะไรลุง ลากใคร
ที่มึงพูดอ่ะ
ไม่ผมบอกว่าผมเป็นคนลากมันมา JK อ่ะให้มันมาอยู่ JK อ่ะแล้วถ้ามันจะกลับไปอยู่กับเพื่อนมันก็ตามใจมัน ไม่ได้ห้ามแต่ผมว่าอยากให้มันอ่ะช่วยพวกนี้มากกว่า
ก็แล้วแต่มันดิ
อันนี้ผมแนะนำมันพี่ชายไง
พี่กรณ์ที่เราคุยกันอ่ะ กรณ์พูดเลย ความหมายของที่เราจะสื่ออ่ะ
ที่จะสื่อเหรอก็ทำแก๊งไง ทำมาแก๊งอยู่ด้วยกันใครไปทำตามฝันก็แล้วแต่ศรัทธา
ไม่รู้ว่ากูมองภาพรวมถ้าขึ้นแก๊งตอนนี้โคตรเหนื่อยเลยอ่ะ
ก็ซุ่มเงียบก่อนดิ
ซุ่มโป่งก่อนพี่
ใช่
มันซุ่มได้ไม่นานหรอกมึงเชื่อกูดี ไปคิดว่ามันจะได้นานสักแค่ไหนวะ แต่มันจะซุ่มได้นานแค่ไหน
มันขุดกูขึ้นมากูก็แค่
เรามีกี่คนพี่ที่ออกมาตอนนี้ทั้งหมดอะ
ออกมา อะไรมันไม่สำคัญเว้ยเจสไอ้เหี้ยมันคือเวลาเว้ยน้อง
อะไรพี่ผมอยากรู้
ยากมันคือเวลาเว้ย
20 บวก หาที่นงที่นอนกันก่อนวะ
อย่าลืมว่ามึงมีอาวุธกันหมดแล้วนะเว้ยมึงขาดแค่เงินอย่างเดียว
ลงกระดาษไหนดิ กระดาษไหมเรา reset
ตลาดกลางปะ
reset
ตัวอาวุธมีทุกคน
ไปนอนนี่
งั้นไปรวมรักกระดาษกลาง reset กันก่อนไหมพวกเราอ่ะไป
มันนอนไม่ได้แล้วมันเต็ม
มีอะไรก็บอกนะเว้ยไม่ใช่เงียบนะเว้ย
เออ
แชทมีทุกคนนะแชทนะเว้ยมีมึงบอกเลยถ้ามีที่อะไร
ม่วงๆอย่าเพิ่งไปนะน้องพี่ขอลงไปเอาผัดมาม่าน้อง
ได้
ได้นี่
จริงมา
งั้นรอ
ลองทำ
เหี้ยอะไรมึง
ท้อง
เหี้ย
มึงอยากก่อนนะไอ้ไม่เคยก่อนนะไอ้
ที่รอก่อน
ผมไปเอารถให้พี่เบิร์ดสักครู่ครับ
ไม่ รับครับ
เอ๋ครับขอก่อนหน่อยพี่
เอาครับเอา
เป็นโควิดไหมเนี่ยเป็นโควิดไม่ให้กอดนะ
ไม่เป็นครับ ฉีดแล้วไฟเซอร์
เออเองด้วยเด็กน้อย โตให้ได้
ลุงครับขอก่อนหน่อยลุง
สล็อตแก๊งเหลือกี่คนอะสล็อตแก๊งเหลือกี่คนอะ
ไปก่อนไปไกลตีนมึงอะ
ขอกอดครั้งนึงไงขอกอดครั้งนึงไม่เคยกอดลุงเลย
เออ ไปก่อน
ไอ้สัตว์
คิดถึงนะพี่
กินอึบเลย
<laughs> จ๋อย จ๋อย
พี่จอยมาพี่
กำลังดูไอ้พวกนี้มันจะทำยังไง
สแตมดาวเพื่อน
พี่ม่วงยังไม่มา
เอ้ยถ้ามึงจะขึ้นแก๊งมึงกลัวกันเหรอมึงกลัวคนอื่นกระทืบเลยเหรอเลยกลัวกันอะ ถามจริง ถ้ากลัวแล้วไม่ต้องขึ้นแก๊งหรอกพวกมึงอะ ไปเป็นประชาชนเถอะ
ก็จริงอะ มึงไม่ได้มามือเปล่าเลย ไม่ได้ไปมือเปล่า
ผมว่าไม่น่ากลัวครับ ของครบ
จริงเรียกหมอกัน เดี๋ยวเด้ง
ไปเดิร์กปะ reset ก่อนดิจะตุย ไม่
มันจะล้ำกันหมดแล้ว ต้องไป reset ตลาดกลางอะไร
ลุงครับขอบคุณมากนะครับ ผมยินดีกับเพลงใหม่นะครับลุงแบบยอดวิวขึ้นไวมากครับลุง ผมยังตกใจเลย
สุดเกินอ่ะ
ขอบคุณมากครับยินดีที่ได้ร่วมงานครับลุง
เจอกันครับ
ขอบคุณครับพี่จอร์จอยู่ไหมพี่จอร์จกินข้าวเสร็จยัง
โอ้ยก็จะเจอกันทุกวันอะเป็นที่อะไรลากันจะไปตายก็ไปเจอพวกมึงอยู่ดีไอ้สัตว์
ไปกระลาก่อนพี่
เออ
อะไรวะ
พี่เจมาขึ้นดีแม็กพี่เจขึ้นดีแม็ก
มึงเป็นพ่อกู
มาขึ้นมาดีแม็ก
พ่อมึง
เฮ้ย มึงก็แก่เป็นพ่อกูได้อยู่
โอ้โหนรกใหญ่
โอเคพี่
ไปดิไปนอนดิไอ้แจ็คขับรถดิ
มาบอย
เกียจี
เลยลุง
ลุงครับ
เดิน
ลุงพี่ตีขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ
นิดโม่ด้วยคันเนี้ย
ทุกประสบการณ์มาใช้
เออกูรอวันที่มึงจะโชว์ไว้
เชิญจอร์จ
เจอน้ำเกลือก่อนนะหมอน้ำเกลือ
ขอบคุณมากนะครับทุกคนเลย
เออลุง
ไว้ผมมากลับมาขับแลมโบใหม่นะครับ
พี่เจอกันครับ
เออ
ทุกคน
ลุงเจอกัน
ลั่นลั่นขึ้นรถลั่น
เจอครับลุง
ใครไม่รู้กู
เฮ้ยแล้วกูมาคันไหนอ่ะ
พี่มาพี่ม่วงป่ะพี่มาใคร
1379
รถกูว่าง
13
เดินดงเลยเลยผมทำเดินดงเลย
ขึ้นมา
เดินโบกเลยเฮีย
ตลาดกลาง
รถช่างกลับมาไอ้เฮีย รถแบบ
ว่าครับ
ไปเซิร์ฟไปเขานะ
โดนอะไรพี่ หมายถึงอะไรครับพี่ เออได้ได้พี่ได้ ได้ได้ได้
เอ้า เอ้า หลุดเขาหลุดไอ้แจ๊ค
ใครหลุดอ่ะ
โรเบิร์ต
ตรงนี้มันรีโหลอดได้ปกติ
ตรงนี้รีได้ครับ รีได้หมดทุกอย่างเลย
ห้องนี้ครับพี่ เราได้เห็นอะไรอาติคิดว่า
ไอ้เซิร์ฟอยู่บ้าน บ้าน เออลุงเขานั่งด้วยไงบ้าน มันบอกผมชินแล้วพี่โดนทิ้ง
7 เดือนนะแล้ว
พี่ถามว่าอะไรนะเราจะเห็นอะไรเหรอ โอ้นานเลยอะ ดูไปยาว
แต่ว่าเราเขาได้เปรียบที่ว่าเขามีอาวุธกันหมดแล้วนะ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน